สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีตัดผมทรงนักเรียนนะครับ ผมด้านข้างทรงนักเรียน ความสูงอยู่ที่ผมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสองข้างอย่าให้หายไปนะครับ เวลาอาจารย์วันดีเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ วางปัตตาเลี่ยนลงไปให้ชิดผิวเลยนะครับ เดินปัตตาเลี่ยนจากด้านข้างไปหาด้านหลังนะครับ ตามในคลิปนะครับ ใช้ปัตตาเลี่ยนแค่ครึ่งหน้านะครับ จะทำให้ตัดง่ายนะครับ แล้วก็สะอาดไปเลยรอบเดียวนะครับ เดินปัตตาเลี่ยนช้าๆนะครับ ลูกค้าก็จะไม่เจ็บนะครับ ทรงทหารทรงนักเรียน ก็จะขึ้นแบบเดียวกันนี้นะครับ เวลาเราเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ ทรงทหารก็เป็นขาวสามด้านเหมือนกันนะครับ มาชมกันนะครับ ทำยังไงให้ลูกค้าไม่เจ็บนะครับ เวลาเราเดินปัตตาเลี่ยน เราเดินยังไงให้สะอาดไปเลยรอบเดียวนะครับ ผมด้านข้างทำมือเบาๆนะครับ เวลาเราเดินปัตตาเลี่ยน ด้านบนอาจารย์วันดีจะตัดจมหวีเลยนะครับ ช่อแรกนะครับ ช่อที่สองก็จมหวีนะครับ ยกด้านหน้าสูงกว่านิดนึง อุ้มปัตตาเลี่ยนใต้ท้องนะครับ มาชมกันนะครับ ตามในคลิปได้เลยนะครับ ช่อที่สามอาจารย์วันดีจะวางหวีไว้ตรงช่อที่จมนะครับ ปลายหวี ยกผมด้านหน้าสูงขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมา เสร็จแล้วก็ตัดออกนะครับ จะเป็นสั้นไปหายาวนะครับ จะเป็นนวลกลมกลืน จะไม่เป็นจุกนะครับ ช่อสุดท้ายก็ยกลอยนะครับ ยกลอยแล้วเก็บออกนะครับ ก็จะออกมาเป็นทรงเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะจับปัตตาเลี่ยนธรรมดาตัดด้านข้างนะครับ จมหวีนะครับ วางหวีแนวนอน และเสร็จแล้วก็วางหวีแนวตั้งนะครับ สลับกัน ขอบล่างสุดเก็บที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ สมัยก่อนอาจารย์วันดีใช้หวีเล็กเก็บนะครับ ทุกวันนี้มี ศูนย์จุดห้า ก็ทำให้งานสะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับ ทำมือเบาๆนะครับ เวลาขึ้น ศูนย์จุดห้า มุมบนจะลอยไว้นะครับ จะทำให้ไม่มีขอบนะครับ จะลบขอบหาย ไถเบาๆทำมือนุ่มๆนะครับ เวลาเราทำงาน ลูกค้าก็จะได้ไม่เจ็บด้วยนะครับ อย่าให้หัวลูกค้าโยกคลอนนะครับ เวลาเราเดินปัตตาเลี่ยน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ ครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีจะใช้ปัตตาเลี่ยนแค่ครึ่งหน้านะครับ มุมบนจะลอยไว้นิดนึงนะครับ เดินปัตเตอร์เลียนใช้ปัตเตอร์เลียนแค่ครึ่งหน้านะครับอีกครึ่งหนึ่งก็ลอยไว้นะครับ เดินปัตเตอร์เลียนจากด้านข้างมาหาด้านหลังนะครับสองข้างทำเหมือนกัน มาชมกันนะครับ จะทำให้เดินรอบเดียวแล้วสะอาดไปเลยนะครับฟันหน้าลงให้ชิดนะครับวางให้ชิดผิวนะครับ ความสูงอยู่ที่ผมด้านหน้านะครับอย่าให้หายไปนะครับเวลาเราขึ้นทรงนักเรียนทรงทหารนะครับ ทรงทหารก็เรียกขาวสามด้านนะครับ ตัดแบบเดียวกันนี้นะครับด้านข้าง ผมด้านหลังก็จะเอียงซ้ายขวาซ้ายขวานะครับปัตเตอร์เลียน เวลาเดินปัตเตอร์เลียนลูกค้าจะได้ไม่เจ็บนะครับ ก็จะสะอาดไปเลย ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับปกติอาจารย์วันดีวันธรรมดาจันทร์ถึงเสาร์จะไปพานักเรียนออกไปฝึกงานตัดผมฟรีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ เรียนกับอาจารย์ดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกเลยนะครับ ส่งนักเรียนนะครับ ขอบคุณในแบบตัวเล็กด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ